สงคราม Battery กลับมาอีกครั้ง ข่าวลือเกี่ยวกับ Battery หมา 9000 mAh ที่เตรียมจะเป็นส่วนหนึ่งของ Redmi Turbo 5 Series ทำให้วงการสมาร์ทโฟนจีนร้อนระอุอีกครั้งด้วยความจุ Battery ที่เหนือกว่าตลาดกระแสหลักเท่าที่เคยมีมา แต่นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก เพราะมันเป็นการเปลี่ยนนิยามของเรือธงกลาง ในตลาดสมาร์ทโฟน Battery ขนาดใหญ่เช่นนี้มันจะทำให้เกิดการแข่งขันใหม่ในตลาดสมาร์ทโฟน ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้บริโภคต้องการมานาน และก็เป็นจุดขายที่ชัดเจนและแตกต่างในตลาดที่มีการแข่งขันสูงการติดตั้ง Battery ขนาดมหึมาในสมาร์ทโฟนกระแสหลัก แสดงให้เห็นว่า Redmi กำลังพยายามสร้างสถิติใหม่ในด้านความอึดและประสิทธิภาพ แต่ที่น่าสนใจอีกคือการใช้ Battery ซิลิคอนเซลล์เดียว ซึ่งช่วยให้ยัดความจุได้มากขึ้น แต่ยังคงรักษาขนาดของตัวเครื่องไว้ได้ดีนี่เป็นก้าวสำคัญในการเปลี่ยนแปลงตลาดสมาร์ทโฟนทำให้ Redmi Turbo 5 มีโอกาสเป็นเรือธงระดับกลาง ที่มีความคุ้มค่าด้านความอึดและประสิทธิภาพต่อราคาที่สูงมาก แต่เมื่อพูดถึงความจุ Battery ก็ยังมีความสับสนอยู่บ้างหากเป็น Battery 9000 mAh จะเป็นรุ่นย่อยหรือเป็นอุปกรณ์อื่นๆของ Redmi หรือมันจะเป็น Battery 10000 mAh ที่ซุ่มทดสอบในห้องแลบนี่เป็นคำถามที่ยังคงอยู่ในความสับสน สำหรับสเปคภายในลือว่า Redmi Turbo 5 จะใช้ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 8500 ที่มี CPU เทคโนโลยี725 ความเร็วสูงสุด 3.4 GHz และ GPU Mali 720 และรุ่นพรีเมียมอาจจะมีชิป Dimensity 9500e หรือ Snapdragon 8 Gen 5 เพื่อมอบประสิทธิภาพสูงสุดให้กับผู้ใช้งานระดับฮาร์ดคอร์ การเปลี่ยนแปลงในด้านความอึดและ Battery ของ Redmi ทำให้เราเห็นว่ามันเป็นการเตรียมตัวให้เกิดการแข่งขันใหม่ในตลาดสมาร์ทโฟน ซึ่งอาจทำให้คู่แข่งต้องปรับสเปค Battery ตามไปด้วย เพื่อรับมือกับการแข่งขันที่มันมากขึ้น และนี่เป็นความเป็นไปได้ที่น่าสนใจมาก เพื่อนๆคิดว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะทำให้ตลาดสมาร์ทโฟนเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเตรียมตัวของ Redmi ในการแข่งขันในด้านความอึดและ Battery มาแบ่งปันความคิดเห็นกันในกลางคนรู้จักกันนะ